วันนี้เราจะมาทำซี่โครงไก่ผัดพริกแกงมาม่านะครับ แล้วก็มีกะเพรานะครับผม มีซี่โครงไก่ มีมาม่านะครับ เราไปทำกันครับผม ก่อนอื่นนะครับ เราจะเตรียมน้ำครับ เพื่อจะต้มมาม่านะครับผม เตรียมน้ำให้เดือดกันนะครับ น้ำเดือดได้ที่แล้ว เราก็เตรียมเอามาม่าลงไปใส่นะครับ เพื่อจะต้มนะครับ เส้นให้มันสุกนะครับผม ก่อนที่เราจะเอาไปผัดนะครับ ต้มเส้นให้ คือให้พอปริมาณที่เราต้องการนะครับผม ไม่ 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 ไม่เละจนเกินไปนะครับผม เวลาเราไปผัดแล้วมันจะเละนะครับผม ตอนนี้เราได้เส้นที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็ตักใส่จานนะครับก็เดี๋ยวเรามาเตรียมกระทะนะครับ เพื่อจะผัดพริกแกงเผ็ดนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับผม เราตั้งไฟรอสักครู่นะครับ กระทะใช้ไฟปานกลางนะครับ ให้กระทะร้อน แล้วเราก็เตรียมตัวที่จะใส่น้ำมันลงไปนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ รอสักครู่นะครับ ให้น้ำมันร้อนนะครับผม เราก็จะเตรียมตัวใส่พริกแกงลงไปนะครับผม เพื่อจะผัดนะครับตอนนี้ก็น้ำมันก็ได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะทำการใส่พริกแกงลงไปครับ ตามความพึงพอใจนะครับผม ใส่ตามความพึงพอใจที่เราต้องการนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ พอประมาณนะครับ เพื่อผัด เพื่อจะทำให้พริกแกงไม่ไหม้นะครับผม แล้วก็ผัดลงไปนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากับน้ำมันนะครับ ผัดให้ได้ที่ จากนั้นนะครับผัดให้ได้ที่แล้วเราก็เตรียมตัวที่ไก่ซี่โครงไก่ที่เราเตรียมมานะครับใส่ลงไปนะครับผัดให้เข้าที่กับพริกแกงที่เราเตรียมไว้นะครับผมผัดไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะคิดว่ามันสุกแล้วนะครับผม ตอนนี้แล้วก็ผัดได้มาระยะหนึ่งนะครับตอนนี้เราก็ได้ไก่สุกแล้วครับเราก็เตรียมตัวใส่มาม่าที่เราเตรียมไว้ลงไปนะครับเส้นมาม่า ที่เราเตรียมไว้ลงไป เส้นมาม่าที่ที่เราเตรียมไว้นะครับผัดเข้าไปคลุกเคล้าเข้าไปกับ แกงซี่โครงไก่นะครับผัดให้เข้ากันนะครับ เพื่อรสชาติจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อ เส้นมาม่าด้วยนะครับผม ผัดกันไปครับผม แล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อยนะครับเพื่อ ไม่ให้มันแห้งมากนะครับ ต่อจากนั้นเราก็ใส่เป็น ซีอิ๊วขาวนะครับผมเพื่อปรุงรสนะครับผมเพื่อรสชาตินะครับ ที่เข้มข้นขึ้นนะครับผม ไปแล้วก็จะเป็นน้ำตาลนะครับใส่เล็กน้อยนะครับ ชอบหวานมากก็ใส่มากชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยครับตามต้องการเลยนะครับผม แล้วก็ผงชูรสนะครับ ตามต้องการเลยครับใส่มากก็อร่อยมากใส่น้อยก็อร่อยน้อยนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันครับเพราะรสชาติจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อไก่แล้วก็ เนื้อเส้นมาม่าเลยนะครับไม่เข้ากัน รสชาติของ พริกแกงนะครับ แล้วก็เครื่องปรุงที่เราปรุงลงไปครับจะได้ซึมเข้าไปนะครับ จากนั้นแล้วก็ ใส่ใบกะเพราเพื่อความหอมนะครับ ผัดเข้าไปด้วยกันนะครับเพื่อความหอม อันนี้ก็เราก็ตามความพึงพอใจนะครับใส่มากก็หอมมากใส่น้อยก็หอมน้อย ใครที่ไม่ค่อยชอบผักก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผมตอนนี้ผมชอบกินกะเพรานะครับผม ไม่ชอบกินผักผมเลยใส่ เยอะพอสมควรเลยนะครับ ใส่มากไปก็ไม่ดีครับ แล้วก็แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ผัดเข้าไปครับผัดเข้าไป ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เออลืมบอกไปนะครับอย่าลืมใส่น้ำปลาเลยนะครับผมใส่ไปแล้วครั้งแรกน้ำปลาผมไม่ได้ถ่ายให้ดู เสร็จนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อต่อไปด้วยนะครับ
นี่ครับก็เป็นอันเสร็จนะครับผม นะครับ ผัด ผัดมิติใหม่นะครับผัดซี่โครงไก่ใส่มาม่านะครับผม ลองชิมกันนะครับ อืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ครับโครงไก่ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ